พี่หลุยครับ ทำไมพี่หลุยสนุกจังเลยลูก มารับพ่อจ๋าแล้วลูก โอ้ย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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> พี่หลุย
เอาไปทางนี้ดิเอาไปทางนี้ดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยดูความน่ารักค่ะแม่ดู มารอรับรถ พ่อจ๋าเอากล้วยมาเหรอ
พ่อจ๋าต้องขึ้น มา มาเลยเลย
<laughs> ดูใครแม่แม่วันนี้พามาชมความน่ารักของพี่หลุย พี่ควานอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยนู่น
นี่ครับอ่ะ
มาแล้วลูกมาแล้ว
อันนี้
มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ย
เอานี่
นิ่งนิ่ง อุ้ยดู
แม่
<laughs> ฟักทองพี่
ครับผมเอาฟักทองมาเยอะเลย ฟักทองกล้วย ครับก็เอาครับ
พี่หลุยมาเร็วลูก
มาเลยมา
มาแล้ว
อ่าพี่พันเอากล้วยมาเลย
ยกกล้วยมาให้พี่หลุยหน่อย
ไป เอากล้วยมาเลยเอาไอ้เพิ่นแบ่งให้ อ่านี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ควานพา มาชมความน่ารักของ น้องหลุย พี่ชาย
ไป
พี่ชายของน้องจู
ดูมา
ดูใครแม่ดูอ้อนพ่อจ๋า
ก่อนก่อน
อ้อนกิน
นะ No food no friend
ดู
No food no friend
<laughs>
No food no friend
เห็นรถพ่อจ๋ามานี้ วิ่งรับใหญ่เลยค่ะแม่
ไปไปดูนะ มาเร็วเลย
ทำไมหนูเรียบร้อยจังเลยลูก ไหนพ่อจ๋ามีอะไรมาฝากหนูเหรอ
ไง
<laughs> เมล็ดฟักทอง โอ้ยไม่ใช่ เมล็ดทานตะวัน โอ้ย ไปหาแม่แล้วพี่หลุย
เฮ้ย
พ่อจ๋ามีอะไรมาฝากผมบ้าง โอ้ยเคลลี่อยากกินด้วย
เอา
นางเรียบร้อยค่ะแม่แม่ค่ะดู วิ่งมารับ
เอาปักต้องลงเลยอันเลย
วิ่งมารับรถพ่อจ๋าเลย จ๊ะเอ๋ แม่ก็หิวเหมือนกัน ดูเรียบร้อย น้องจูเวอร์ชั่นผู้ชายเหรอ ดู เดินตามพ่อจ๋าต้อยต้อยเลยไหนสวัสดีแม่แม่แล้วยังพี่หลุย
เออดีแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ข้าวแกงคุณแม่
สวัสดีครับเร็ว
นาริดาคุณแม่สายสุน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวียครับสวย
นู่น พี่หลุยทุจ้าเป็นแล้วยัง สวัสดีเป็นแล้วยัง อ๋อ
ดูแหละ
พี่จู เอาเอา ไปทำผมมารอขึ้นรถตกรถเลย
สวัสดีครับ
แม่บีบอก ดู ทำไมนางเรียบร้อยจังเลยเนี่ย ไปเที่ยวครั้งหน้าต้องแวะหาน้องหลุยก่อนละ ใช่ คุณแม่พัชรินต้องแวะไปร้านกาแฟน้องหลุยนะคะแม่แม่ นางเรียบร้อยมาก <laughs> ดู เอาจ้วยก่อนนะคะแม่ นู่น
กล้วยอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
โอ้โห
ดู ดูใครแม่ดู ได้หวีหนึ่งเดินเอาไปคนเดียวเลย อร่อยไหมวันนี้ วันนี้แม่ควานมาค่ำเลยนะคะแม่กว่าจะเสร็จงานกว่าจะ ตัดข้าวโพดเสร็จค่ำเลย ดู
ให้หมดเลยไหม
ให้หมดเลยค่ะ ฟักทองด้วยแม่ควานเอากล้วยกับฟักทองมาฝากน้องนะคะแม่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อุ้ย น้องกินเป็นด้วยนะ ไปหาพี่จูเปล่า ฮะ ช่วยพี่จู บอกกล้วยน้องจูสิ ดูใครแม่ดู น้อง น้องไปแล้ว ไปหาพ่อจ๋าต่อ เป็นปางช้าง บรรยากาศดีมาก
อ่าซากุระ
บ้านพี่หลุยกว้างมาก พ่อหนุ่มสามพันไร่นะคะนี่ ฮะ พ่อหนุ่มสามพันไร่แล้วนี่ฮะ อร่อยไหมคะ
แซ่บ
อร่อยไหมลูก ดูอุ้ย
พ่อเขาได้มาไหมพี่ ยังไม่ได้มาเนาะ
พ่อยังไม่ได้มา แล้วเข้าใจผิดนึกว่าพ่อน้องจูมา พ่อน้องจูยังไม่ได้มานะคะแม่แม่ พ่ออะไรยังไม่มาลูก ไปหาน้องจูไหม แม่แม่ถาม
แต่แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่เป็นไร
<laughs>
ถ้าผูกโซ่นะมันจะต้อง
<laughs> อันนู้นชื่ออะไรนะ เคลลี่เหรอ
ไม่เคอรี่อ่ะ
เคลลี่เหรอ
เคอรี่เคลี่
เขาชื่อเคลลี่ ชื่อฝรั่ง เอาให้เคลลี่ด้วยสับฟักทองให้เคลลี่หน่อยเด้อ เคลลี่ยืนมองอยู่นู่น แม่แม่บอกว่าอุ้มขึ้นรถไปด้วยเลย
ยาย
อุ้มขึ้นรถไปด้วยเลย แม่แม่บอกเอากิ้งไปนู่นแล้ว เอา
นี่ไงคุณยาย
กิ้งไปหาคุณยายฟักทองเอา
แต่ว่าอายุเท่าไหร่แปดสิบยัง
คุณยาย
แปดสิบเลย
อันนู้น
เออ
อันนู้นชื่อเคลลี่นะคะ แม่อยู่ด้านหลัง ไม่หาเคลลี่วะลูก
โอ้
รุ่น รุ่นไล่ๆกันเลยนะคะแม่ อุ้ย อุ้ย แม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วนะ แม่เรียกแล้วนะ ไปละ แม่เรียกใครแม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้าเดินไกลจากบริเวณบ้านเท่าไหร่ ก็จะเดินเล่นอยู่บริเวณแถวๆนี้ใครแม่ ไม่กล้าไปไกล ดูดู อุ้ยอุ้ย มีอะไรอีกในรถ ไปไปขึ้นรถเร็ว ดูไปเก็บเอาอะไรลูก ไปเก็บเอากล้วย เก็บเอากล้วยครับ <laughs> ตัดภาพมาที่ลูกสาวแม่แม่ เขาเก็บกินทุกอนูนะ นู่นนู่น ดีนะไม่ ไม่ เอาเอา ดู ไปละ อืม พี่หลุย พี่หลุยไปหาพี่จูไหม ไปเปล่าอิสระนะคะแม่ ถ้าอยู่บ้านถ้าถ้าไม่ได้ไปร้านกาแฟก็พี่ควานบอกว่าปล่อยได้เลย เพราะแถวนี้มันเนาะที่ราบมันไม่ค่อยชันเยอะ พี่หลุยสามพันไร่แล้วนี่ พื้นที่บ้านพี่หลุยกว้างมากเลย พี่หลุยเดินแบบสบายเลยนะคะแม่ เวลาที่ไม่ได้ไปทำงานอยู่ร้านกาแฟก็จะ อยู่บ้านอยู่ปางช้างอยู่ในปาง ใช่ไหม อะไรเล่นซ่อนแอบอีกละ ถ้าเป็นน้องจูคงกินฟักทองปั่น น้องเรียบร้อยคุณแม่วสาค่ะ ดู อุ้ยอุ้ย ดูอย่าชนแม่นะลูก ดูอยากเล่นด้วย วิ่งไล่พี่หลอดอยู่เลยใช่ไหมลูกสาวเรา ดูพ่อหนุ่มสามพันไร่นะคะอาณา อาณาจักรกว้างมาก บ้านพี่หลุยค่อนข้างกว้างอยู่นะคะแม่ดู ปล่อยเลยช่วงที่ไม่ได้อยู่ร้านกาแฟ เพราะว่าร้านกาแฟน้องหลุยจะ อยู่ติดถนนใหญ่เนาะ อันนี้มันจะเข้ามาในซอก นอกหมู่บ้านแล้ว
สักวัน สักวันจะพาจูมาเล่นนี่เพราะว่านู่นพื้นที่ของหลุยสามพันไร่ สามพันไร่ตา
พี่หลุยสามพันไร่
เห็นไหมหลุยสามไร่นู่นเป็นที่ป่าแบบแบบ
เนาะ
ธรรมชาติอ่ะ
มัน ที่สวยมาก
ผมว่าเออหลุยเขาบรรยากาศดีเขานู่น
หนุน
เขาแบบ มานี่หลุยมา
มาเร็วหาพ่อแล้ว หาพ่อจ๋าแล้วลูก
รู้จักกันใน no no food no friend
<laughs>
no food no friend มา
ดู อุ้ยจ้าเร็ว สวัสดีครับแม่แม่ก่อน
จ้าก่อนหนู
สวัสดีครับ
มุดมุด
สวัสดีครับผม อุ้ย เหมือนพี่จูแท้เวลาสายหัวนี่ กลางคืนพี่หลุยนอนไหนคะ พี่หลุยนอนในบ้านค่ะแม่ข้าวแกงขานี่ หนุนเดินสบายเลยพี่หลุยเนี่ย จะไปด้วยเหรอ จะไปกับพ่อจ๋าเหรอลูก ไม่ไม่เดินไปไกล ถ้าถ้าสมมุติว่าเลยสายตาแม่ปุ๊บเขาก็จะวิ่งกลับมา หรือว่า ไกลจากรัศมีที่แม่มองเห็นแม่เขาก็จะเรียกเลย เหมือนแม่ทันมาเวลามองไม่เห็นลูกก็จะแบบเรียกให้เข้าบ้านอย่างนี้ ห้ามให้ไปไกลลูกก็จะแบบ วิ่งกลับมาเหมือนเดิม ความจริงนี่คือไม่ต้องผูกก็ได้เนาะ ปล่อยได้เลย เพราะว่า แถวนี้มันค่อนข้างที่จะ
มีแต่พืชเนี่ย
ห่างไกลห่างไกลหมู่บ้านค่ะแม่ไม่ไม่ได้ใกล้หมู่บ้านแล้วก็
ไม่มีไม่มีหน้าผาไม่มีคลอง
มันมันไม่มีหน้าผา มันไม่มี ไม่มีที่ชันสูงๆอ่ะมัน ปล่อยได้อยู่ น้องจูก็อยากปล่อยอย่างนี้เหมือนกันนะคะแม่
ใช่แต่พื้นที่เรา
แต่ว่าที่พื้นที่เราไม่อำนวย พี่จูนี่ถ้าพาน้องวิ่งก็กลิ้งลงเหวไปเลย <laughs> กินฟักทองแล้วพี่หลุย ต่างจากพี่จูเลยเนี่ยเขาเรียบร้อยมากเนี่ย เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็ เงียบๆเนาะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี วันจันทร์ถึงวันศุกร์น้องหลุยก็จะอยู่บ้าน เสาร์อาทิตย์ก็จะ ทำงานรับจ็อบร้านกาแฟนะคะแม่แม่ บ้านพี่หลุยก็มีแม่อาจ บ้านพี่หลุยก็มีอ่างนะ มีลำธารไหลแรงเหมือนกันข้างล่างตรงนู้นค่ะแม่ พร้อมเลย บรรยากาศแบบพร้อมมาก จะอยู่ตรงนู้นจะมีลำธารไหลผ่านนะคะแม่กินน้ำอาบน้ำแถวนั้นได้อยู่ พี่หลุยวิบวับวะนี่ พี่หลุยขี้ดื้อวะนี่ฮะ มองเผินๆเหมือนต้นหนาวนะคะแม่มองข้างๆอะเหมือนต้นหนาวเลย แล้วก็รู้สึกตัวเท่าพี่หนาวด้วยนะ ตัวตัวเท่าต้นหนาวเลยค่ะแม่แม่ พี่หนาว รู้สึกว่าพี่หนาวจะตัวเท่า น้องหลุยหรือเปล่าเนี่ย ฮะลูก โอ้ย
ชอบอยู่ด้วย บ้านทอง